ป้านอง ป้านองคะ ป้านอง อ้าวป้านองหายไปไหนเนี่ย แล้วส้มที่ฝากซื้อที่ตลาดอยู่ไหนเนี่ย หืม กินอะไรอ่ะ หืม อะไรเนี่ย หืม อะไรเนี่ย ป้านองไปซื้อเนื้อเน่าที่ไหนมาเนี่ย ป้าหน่องนะป้าหน่องเหม็นขนาดนี้ไม่รู้ทิ้ง
เฮ้ยน้องอย่ามาคุยขยะที่นี่ไปคุยที่อื่นไป โอ้โหดูหน้าตามอมแมมไปไปไปที่อื่นเดี๋ยวเจ้านายพี่มาเห็น อ้าวพูดแล้วว่ามาทำตาขวางใส่ไปได้แล้วไปเดี๋ยวจะโดน เฮ้ย เฮ้ย โอ้น้องแม่บ้านอุตส่าห์ใช้กระจกคุณใส่กิ้งน้องมาทำงี้มันก็สกปรกหมดดิ หลบไปหลบไป แปรงฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ดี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 
กันแกเสร็จยัง ฉันหิวข้าวแล้วเนี่ย
นี่ไงเสร็จแล้วไปดิ
เฮ้ย เลือดเลือด
เลือด อ๋อ ผมเพิ่งกินตกเล็กมายังไม่ได้ล้างปาก
โอ้ยพี่ยาม หนูก็ตกใจหมดนึกว่าซอมบี้
ซอมบี้อะไรกันครับมันมีแค่ในหนังเท่านั้นแหละ แล้วนี่ยังไม่กลับกันอีกเหรอครับ
กำลังจะกลับกันครับ
ถ้าจะกลับยังไงก็ระวังคนจรหน้าตึกหน่อยนะครับเขาดูแปลกๆเดี๋ยวผมไปตรวจความเรียบร้อยข้างบนก่อน
ค่ะ ปะ
เชิญครับ
กันดูนู่นดิ
ทำไมรื้อของแบบนั้นน่ะหรือว่าจะเป็นคนจรที่พี่ยามเขาบอก
ฉันว่าเขาน่าจะหิวนะ เราไปซื้อของให้เขาดีกว่า คุณคะ
พึ่งเขาน่าจะบาดเจ็บอ่ะไปเอากล่องยามาเร็วแผลเต็มเลยเนี่ยที่หน้าดูดิ
เออจริงด้วยอ่ะ รอแป๊บ
รอแป๊บนะคุณ บอกให้รอก่อนอืมมานั่งนั่ง นั่งโอเครอก่อน
เขาเป็นไรอ่ะ ลมบ้าหมูเหรอ ฮัลโหลพี่ดีมว่าไง
ฮัลโหลพึ่ง พึ่งอยู่ไหน รู้ไหมว่าตอนนี้มีซอมบี้ระบาด
ฮะ ซอมบี้เหรอ
ผมบอกให้อยู่เฉยๆเดี๋ยวแผลก็เปิดหรอก
รีบหนีแล้วนั่นไม่ใช่คนแล้วนั่นมันซอมบี้
ฮะซอมบี้
ไปเร็ว ไปเร็วกัน เฮ้ย ไปปลุกพี่เขาก่อนเร็วพี่เขานั่งสับพงกอยู่อ่ะเดี๋ยวก็โดนซอมบี้กินหรอก พี่คะข้างล่างมีซอมบี้รีบหนีเร็ว
เป็นซอมบี้ยังนั่งทำงานอีกสุดยอดเลยครับ แอบใต้โต๊ะเร็ว อย่าเสียงดังสิครับเดี๋ยวมันรู้ตัว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่ฉันโทรมาบอกว่าตอนนี้มีไวรัสระบาดอยู่ เห็นเขาบอกว่ามีคนเอาสัตว์ที่เป็นโรคอะมาขายในตลาด ใครที่กินเข้าไปอะก็มีอาการแปลกๆเหมือนซอมบี้เนี่ยแหละ
อย่าบอกนะว่าแม่บ้านไปซื้อเนื้อที่ติดเชื้อมาแล้วพี่ยามก็กินเข้าไปอ่ะ โอ๊ย
เฮ้ย หืมนั่นไง เริ่มมีกลิ่นเน่าของซากศพแล้ว ทำไงดีอะกัน พี่ยามเขาจะต้องกลายเป็นซอมบี้แน่ๆเลย
ไม่ใช่กลิ่นซากศพหรอกครับกลิ่นตดผมเองพอดีผมท้องเสียกินซกเล็กมา
โหพี่ยาม หนูก็นึกว่าพี่เป็นซอมบี้ หืม แต่เหม็นมากเลยนะเนี่ย
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไงอ่ะ จะมีคนมาช่วยเราไหมเนี่ย
ฮัลโหลพี่ดีม ตอนนี้หนูอยู่ในออฟฟิศ ซอมบี้เต็มไปหมดเลยอะ
พึ่งต้องรีบขึ้นไปบนดาดฟ้านะ เจ้าหน้าที่กำลังขับฮอไปช่วยผู้รอดชีวิต
ดาดฟ้าเหรอ แล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไงอะพี่ดีม ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ดีม
ฮัลโหลพึ่ง ได้ยินพี่ไหมเนี่ย พึ่ง
สัญญาณตัดไปแล้วอะ
เขาว่าไงบ้างอ่ะพึ่ง
พี่ดีมบอกว่าให้พวกเราขึ้นไปที่ดาดฟ้า จะมีฮอมารับพวกเรา
ซอมบี้อยู่หน้าห้องเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เราต้องหาที่ป้องกันตัวก่อน เราจะอยู่แล้ว
โอเค
โอเค เฮ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน
แผนนี้ดีว่ะ ซอมบี้ไม่เห็นเราเลย
เออค่อยๆไปนะมันเห็นเรา
ทางสะดวกแล้ว ไป
มาแล้ว
พี่ยาม
ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณเพิ่งรีบหนีไปก่อน เดี๋ยวผมตามไป
แต่ว่า
ผมบอกให้รีบไปไงครับ
งั้นพี่ก็ลุกสิคะพี่นั่งทับขาหนูอยู่เนี่ย
อุ้ย ขอโทษครับ คุณเพิ่งรีบไปเร็ว
ไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ พี่ยาม ทำไมพี่ยามยังไม่ตามมาอีกเนี่ย เฮ้ยพี่ยาม พี่ยามเร็วๆเฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าพี่ยามเป็นซอมบี้ไปแล้วอะ
เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ
ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน อย่ามาหลอกหลอนกันเลยนะพี่ยาม
คุณเพิ่งพูดอะไรเนี่ย เปิดประตูให้ผมหน่อยเร็ว
ไม่ได้ ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาที่ช่วยฉันนะคะ
อะไรเนี่ยครับ เปิดเร็ว มันมากันแล้ว
ตอนนี้พี่ยามกลายเป็นซอมบี้แล้วนะคะ โห ตายไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย
ซอมบี้ อ๋อ อันนี้ผมแต่งหน้าครับ
ฮะ
เราจะหนีออกจากที่นี่ได้ไงเนี่ย เหมือนซอมบี้ยังวะ น่าจะพอเนียนได้อยู่
อ้าว แต่งหน้าเหรอเนี่ย เข้ามาแล้วพี่ยาม ไป นั่นไงฮอ ทางนี้ค่ะ ทางนี้
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้
ทางนี้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการระเบิดเมืองทิ้ง เพื่อทำลายซอมบี้ไม่ให้เกิดการระบาดไปมากกว่านี้
Ding Dong Dad.